สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวธนูนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวธนู ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราจะใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายค่ะ เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แม่หมอเปิดไพ่บางส่วนมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมจาก Oracle เลย เอ่อ ในส่วนของคนโสดสนิทชาวธนู ไพ่ใบแรกนะคะ Third House ค่ะ Communication Third House นะคะ ก็คือเรือนที่สามนะ ตอนนี้ก็มีดาวสามดวงนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วแล้วล่ะ ที่โคจรอยู่ในเรือนสามของคุณ การสื่อสาร ทีนี้มันมีทั้งดาวสามดวงเนี้ย มีสองดวงเขาเป็นคู่มิตรกันเนาะ คืออังคารศุกร์ ส่วนเสาร์เนี่ย เจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ย เป็นเกษตราธิบดี แต่เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกับเขา กับดาวสามหกนะคะ เออ ก็มันหมายความว่าอะไร ดาวอังคารสามคือใคร คือปุตตะวินาศ ศุกร์คือใคร อริลาภะ อริ ลาภะ วินาศ คืออริวินาศ อริวินาศหายไป ปัญหาอุปสรรคหายไป แต่ในแง่ของที่ว่าดาวอังคารกับศุกร์เขาก็ได้ตำแหน่งค่อนข้างสูง มันหมายความว่า ตัวในในส่วนของเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย อาจจะมีเขาเรียกอะไร ต้องใช้ความพยายามในการพูดในการคุยกว่าจะได้เงินมาเนาะ <laughs> คือเหมือนว่ามันต้องใช้อาศัย เอ่อ การเจรจานะคะ อ่า การเจรจา ทีนี้ ไพ่ใบต่อมานะคะ Taurus Cultivate Taurus เนี่ยคือพฤษภซึ่งคือเรือนอริของคุณ อริคืองานนะคะ งานของคุณเนี่ยมีดาวยูเรนัสนะคะ ที่อยู่ตรงนั้นก็แปลว่ายูเรนัสคือความปุบปับฉับพลันคือความผันผวนเนาะ ทีนี้ เอ่อ ดาวทอรัสเนี่ยเรือนอริของคุณเนี่ย เจ้าบ้านเขาคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ยังเป็น ยังเป็น เอ่อ เจ้าเรือนลาภะด้วย มันแปลว่าอะไรคะ อริลาภะคือการแข่งขัน การ การประมูลงาน การแข่งขันกับผู้อื่น และในเดือนนี้เปิดมา สอง เมษายน เขาจะโคจรเข้าเรือนพันธุ เรือนบ้านนะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุด นั่นก็แปลว่า และยังเป็น เอ่อ อุดมนราเกณฑ์จรให้กับคุณเนาะ สรุปสิริรวมให้คุณฟังเลยว่า เดือนนี้ดาวศุกร์เป็นปทุม เอ่อ เป็นดาวศุกร์ดาวเสาร์นะคะ แล้วก็ดาวคู่ครองของคุณด้วย จะยังคงให้เกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์คุณคืออุดมนราเกณฑ์จร ความสวยงาม ความมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เรื่องของพันธุคืออะไร พันธุคือบ้าน นะคะ พันธุคือลาภะ ลาภะพันธุเพื่อน เพื่อนนำลาภมาให้แข่งขัน ประมูลนู่นนี่นั่น เพื่อนพันธุเป็นอุดม เป็นออกมหาอุด โอ้ ตรงนี้ก็คือถามว่าดีไหมดีนะคะ ดีแน่นอน พันธุสุภาด้วยเพื่อนแบบโหชื่อเสียง ลาภผลความสำเร็จเข้าบ้านตัวเอง ตีเข้าประตูแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเบาๆหรือว่ามันจะง่าย เพราะว่าอะไรไพ่ประจำตัวของคุณคือเด็กถือไม้ ในเงื่อนไขของการต้องคิดต้องทำต้องพัฒนานะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็ยังมีดาวคู่ศัตรูอยู่ในเรือนพันธุของคุณด้วย คือคู่ครองของคุณดาวพุธนะคะ ที่เป็นปะเป็นนิจแต่ก็เป็นอุดมนรเกณฑ์จร อยู่คู่กับดาวราหูเจ้าเรือนสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมหรือการเจรจาสื่อสาร การพูดการคุยเด็กถือไม้มันเลยแปลว่าการที่คุณจะได้รับลาภผลน่ะ คุณน่ะจะต้องลุย คุณจะต้องสู้ นะคะ คุณจะต้องในเงื่อนไขที่ว่าไม่หยุดในการมองไปข้างหน้าเสมอ เพราะไพ่ประจำตัวของคุณเด็กถือไม้คือการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรือนปุตตะ แปลว่าการทำอะไรใหม่ๆนะคะ บุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านเอ่ยรวมถึงในเรื่องของการมองไปข้างหน้าธนูเนี่ยคือยิงคันศรยิงธนูไปข้างหน้า การมองแบบมีแบบ vision นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะทีนี้ตัวตนของคุณเนี่ยก็จะเริ่มโฟกัสที่เรื่องของการงาน เดี๋ยวแม่หมอเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไร เอ่อเราไปดูกันในเรื่องของความสัมพันธ์บ้าง เอ่อคู่ครองของคุณคือดาวพระพุธนะคะณตอนนี้โคจรเป็นป่าเป็นนิจในเรือนพันธุอ่าแต่เดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังว่าเขาจะเป็นอย่างไรในคลิป เราไปดูในอดีตก่อนว่าคุณไปเจอกับความสัมพันธ์อะไรสองถ้วยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากค่ะในอดีต แต่อาจจะมีการให้รับไม่เท่ากันได้สำหรับบางคน ความสัมพันธ์ของคุณมีความโรแมนติกนะคะ แล้วก็ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากนะคะ Seven of Swords แต่อาจจะไปเจอไปรับไปรู้ไปสืบไปส่อง แล้วไปเห็นอะไรที่ไม่อยากจะเห็น อาจจะไปรับไปรู้ว่าคนรักของคุณหรืออาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้ที่ทำอะไรลับหลังกันและกันนะคะ <laughs> เหมือนมีมีความลับอะไรอะสักอย่างหนึ่งนะไปเจอไปส่องแล้วเจอนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลง แต่ไพ่หกเหรียญแสดงว่ามันมีการให้รับไม่เท่ากันอะบางครั้งอาจจะงอนอาจจะน้อยใจก็ได้นะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้ หรือจะมีอีกคนนึงที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ก็ได้นะ เออนะคะ แต่ถามว่าดีไหมในอดีตก็ดีค่ะ แต่ทีนี้มันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีนัยสำคัญในเดือนเมษายนนะคะ ดาวทั้งหมดหกดวงจะขยับเรามาดูกันว่าในความสัมพันธ์เดือนนี้ คนโสดสนิทอะนะคะ รักใหม่ๆของคุณจะเป็นในลักษณะอย่างไร มีไพ่สามเหรียญ เก้าเหรียญ เก้าถ้วย Empress แล้วก็ Judgment ดาวประจำตัวคู่ครองของคุณคือดาวพระพุธนะคะ ณ ตอนนี้ยังคงโคจรอยู่ในเรือนพันธุเป็นประเป็นนิจที่แม่หมอบอก แต่ได้อุดมนราเกณฑ์ มันแปลว่าตัวของเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ค่ะ รวมถึงคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เปิดเดือนมาวันที่สองเนาะ ดาวศุกร์เป็นมหาอุดไปเจอกับดาวประจำตัวของเขาเป็นคู่ธาตุน้ำในเรือนพันธุ ชิ่งสองของเขามันคือเรือนการงาน แสดงว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์มากในเรือนการงานของเขาเห็นไหม แต่คนคนนี้คุณอาจจะเจอกันจากการทำงานนะคะอ่าหรือว่ากลุ่มญาติพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้ เช่น <coughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทีนี้ ศุกร์เนี่ย ศุกร์คือ งานใช่ป่ะ อ่า เห็นไหมอาจจะเจอกันจากงานแล้วหรือว่าเพื่อนกลุ่มเพื่อนนะคะ แนะนำให้ประมาณนี้ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ได้ ทีนี้สามเหรียญน่ะ สามเหรียญมันคือคนที่ค่อนข้างที่จะ ชิ่งที่สองเนาะเขาคือเข้าเรือนการงานของตัวเขาเอง และเขาอ่ะโดด และเขาเอ่อ มีดาวศุกร์ไปช่วยเนาะเป็นคู่ธาตุน้ำ ในตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นตำแหน่งที่ว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่แบบดูดีพูดเพราะ <laughs> นะคะ พูดเพราะเลยแหละสี่หกเนี่ยคู่ธาตุน้ำน่ะเออทีนี้ <coughs> เก้าถ้วยเนี่ยในความพูดเพราะนั่นเองอ่ะมันก็นำมาซึ่งเสน่ห์ที่ทำให้ใครหลายๆคนอาจจะอยากเข้ามาจีบเขาก็ได้นะคะเก้าถ้วยมี choice มีตัวเลือกมี option ค่ะ เก้าเหรียญยังสื่อถึงคนที่ดูแลตัวเองดีค่ะ เมื่อศุกร์เป็นมหาอุดเมื่อไหร่ก็ตาม แปลว่าช่วงนี้แล้วโดยเมษายนนี้ด้วยนะคะ เราเราทุกคนอาจจะรู้สึกว่าอยากลุกขึ้นมาแต่งตัวดูแลตัวเอง เปลี่ยนทรงตัดผมใหม่ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ซื้อ เอฟ เสื้อผ้านู่นนี่นั่น คือดูดีขึ้นนะคะ อันนี้ใน in general เนาะบนท้องฟ้า แต่นี่ในพื้นดวงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลด้วยนะคะ ว่าศุกร์เดิมเราเนี่ยมันมันได้มาตรฐานมากน้อยเพียงใดนะ แต่แน่นอนว่าดาวศุกร์มันก็คือความรัก ดาวศุกร์เนี่ยพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมซาน <laughs> คือกลอนโหน มันก็เลยทำให้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆ นี่เลย Empress ศุกร์มหาอุดแบบนี้เลย นี่คือดาวศุกร์ นี่คือไพ่ Empress ไพ่ของพฤษภ แบบมหาอุดก็จะเป็น feel นี้ แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ในสังคมในกลุ่มงานของเขานะคะ แต่เขาก็จะมาแบบเรื่อยๆเรียงๆนะ energy เขาเพราะเขาเป็นประเป็นนี้เขาไม่ได้ดูแบบห้าวหาญนะคะเขาจะมาแบบเป็นสาย soft ๆสายประนีประนอมนะคะ แบบแบบเป็น feel อารมณ์ประมาณว่าน่าทะนุถนอมอ่ะเอออย่างนี้นะคะ judgment ก็ต้องบอกว่าคนคนนี้น่ะน่าจะแบบกำลังอยู่ในสถานการณ์ของการ เออ อาจจะอาจจะเป็น สถานการณ์ของ อาจจะมีตัวเลือกแหละนะหนึ่งเนี่ยเก้าถ้วยเนาะเออมีตัวเลือกนะคะ อาจจะมีตัวเลือกมีคนคุยหรืออาจจะมีคนเก่าๆเนี่ยกลับมาก็เป็นไปได้เนาะนะคะ เพราะว่าชิ่งสองปุตตะเขาอะวินาเนี่ยปุตตะวินาปุตตะคือกิ๊กอะเออเอาง่ายๆเลยปุตตะคือกิ๊กเออคือคนคุยอะไรพวกเนี้ยวินาแปลว่าลับๆใช่ปะ <laughs> แล้วอยู่ในเรื่องการงานแสดงว่าเราก็เราเราก็เลยบอกว่าเออเขาอาจจะแบบมีคนคุยในที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไปทำงานคือในธุรกิจ หรือใครไม่ทำธุรกิจก็คือคนในโรงเรียนนะคะ ในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยอ่ะได้ทั้งหมด ในที่ที่เขาโฟกัสตรงนั้นน่ะโอเคไหมเนี่ย judgment น่ะคือสิ่งที่เคยจบไปแล้วกลับมาน่ะประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเขามีค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะว่าถ้าเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้าง แม่หมอเคย พุธศุกร์เนี่ยมันจะเป็นคู่อีกคู่หนึ่งเนาะที่เกี่ยวกับความรักนะคะ นอกจากอังคารแล้วก็ศุกร์ นะคะ ถ้าในพื้นดวงของใครเนี่ยมีดาวพุธศุกร์กุมกันนะคือสี่หกหรือสามหกอังคารศุกร์เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ในเรื่องของความรักในเรื่องของเซ็กส์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะนะคะจะมีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้าม จะมีเสน่ห์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็โดยแต่พุธศุกร์เนี่ยก็คือแบบ เคลิ้มล่ะ นะคะ และโดยเฉพาะถ้าพุธศุกร์กุมกันน่ะในธาตุที่ถูกกันน่ะในธาตุที่ดาวเขาชอบอะค่ะเขาไปอยู่ในธาตุที่ดาวเขาชอบเช่นราศีมีนเนี่ยแบบตำแหน่งเดือนนี้เลยนะคะ พุธศุกร์ไปอยู่ในราศีมีนเขาเป็นคู่ธาตุน้ำและไปอยู่ในธาตุน้ำธาตุที่เอื้อกันมันก็จะไหลลื่นเวอร์นะคะ <laughs> ในด้านของการพูดคุยนะนะคะเพื่อนๆมันจะมีความราบรื่นนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองอ่ามีความเป็นตัวของตัวเองแปลว่าเขาจะมีค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเอง นะคะแล้วก็โอนอ่อนผ่อนตามนะคะในช่วงนี้อ่ะมี King of Pentacles ค่ะ The Hierophant Temperance The Lovers แล้วก็ Nine of Pentacles นี่คือไพ่ประจำตัวของคู่ครองคนรักของคุณนะคะ The Lovers คือไพ่ของมิถุนนะคะอ่ะทีนี้เราเห็นจากภาพไหมมันจะเหมือนแบบมีสามเนาะมิถุนเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์นะคะอ่าซึ่งหากเขาเข้ามาเรามองว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คน คนที่คนคนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงค่ะอาจจะเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือบางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะเพื่อปรึกษาในเรื่องของหน้าที่การงานหรือตำแหน่งก็ได้นะคะบางคนอาจจะมีการขยับปรับเปลี่ยนโยกย้ายก้าวไม้อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคอะบางสิ่งบางอย่างในการทำงานของเขามันเลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยอาจจะกำลังแบบไปพบผู้ใหญ่นะคะเพื่อขอคำแนะนำใดๆประมาณนี้ทีนี้เมื่อเขาเข้ามาเอ่อมันจะเป็น energy ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คอย support สนับสนุนเรานะคะเนี่ย The Lovers เหมือนกับเป็นคนที่ เออเขาเรียกอะไรเหมือนคุยกันแล้ว เข้าใจในเรื่องเดียวกันที่เราสื่อสารกัน นะคะแม่หมอมีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะลัคนาธนูแฟนเขาเนี่ยนะคือเขาเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ นะคะตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีอะนะคะจนตอนนี้ก็ น่าจะประมาณสิบปีแล้วล่ะแล้วเขาก็แต่งงานกันเนาะแล้วเขาก็ก็ก็ทำธุรกิจร่วมกันด้วยนะคะเนี่ยจะเป็น energy ประมาณนี้คือมันจะมีการ support กันและกันนะคะนะคะคุณจะรู้สึกถึงการ เอ่อได้รับการ support อ่ะเขาจะเหมือนเขาจะมา support อ่ะเพราะไพ่เหรียญขึ้นเยอะเนาะ energy ของเขาอ่ะไพ่เหรียญขึ้นเยอะเนี่ยแสดงว่า คนคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึก มีความสุขเขาจะมาเพื่อ support เราอะนะคะหกไม้ หูไพ่เหรียญอะดิ นะคะเจ็ดไม้ คนคนนี้เนี่ยถ้าคุณเจอเขาในช่วงเดือนนี้เนาะมันมันจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเข้ามาเป็นหนึ่งคีย์ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะเนาะเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญในความสัมพันธ์ด้วยอาจจะพาไปพบคุณพ่อคุณแม่ไหม นะคะหรือพาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้ได้ด้วยนะคะกรณีคุยกันไปเรื่อยๆนะเรามองถึงขั้นว่าโห ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆและ support เกื้อกูลกันเพราะว่าในช่วง เอ่อ ในช่วงยี่สิบสามเมษาดาวอังคารจะขยับออกไปเข้าเรือนพันธุไปเจอคู่ครองของคุณนะคะเอ่อซึ่งมันเป็นดาวที่เกี่ยวกับ ปุตตะวินาศการทำอะไรอยู่เบื้องหลังอ่ะคอย support อยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนี้เนาะนะคะเนี่ยคือแบบเหมือนคอย support อยู่เบื้องหลังอ่ะ นะคะและดาวเขาก็ยังอยู่อย่างเงี้ยอยู่เรือนเนี้ยไปเรื่อยๆเลยยาวๆจนถึงสิ้นเดือนเลยคือเขาจะคอยเป็นคนที่ support คุณอยู่เบื้องหลังไม่ว่าคุณกำลังจะทำงานหรือทำธุรกิจแล้วคุณเจอกันเนี่ยเขาก็จะคอยสนับสนุนคุณน่ะนะคะแม่หมอมองแบบนี้เออคอยให้กำลังใจคอยให้คำปรึกษาที่นี้มิถุนเนี่ยเขาเป็นคนเออดาวพระพุธแบบมิถุนเนี่ยเขาเป็น ความเฉลียวฉลาดอะแบบอาศัยประสบการณ์ดาวพระพุธเป็นของเขาคือความแบบ คือการเจรจานะคะอ๋อเขาค่อนข้างเฉลียวฉลาดถ้าในพื้นดวงเขาดีนะดาวพุธดีนะโอ้โหก็ต้องบอกไหมว่าถ้าดาวพื้นดวงของคุณธนูเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมีดาวพุธที่ได้ตำแหน่งดีในระหว่างจักรก็ดีด้วยนั่นแปลว่าคู่ครองของคุณเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดเพราะเพราะพุธ พุธมิถุนคือเฉลียวฉลาด แต่เขาอาจจะเป็นลัคนาราศีอะไรก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณลัคนาธนูเนี่ยเราต้องไปดูเรือนมิถุนนะคะ <laughs> เพราะเขาคือคู่ครองของคุณทีนี้ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยณช่วงเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่า มันมันอาจจะนิ่งนะคะเพราะว่าดาวมันเอ่อดาวมันไปมารุมมาตุ้มอ่ะอยู่ในเรือนการงานของเขาของคุณเนี่ยก็คือเรื่องบ้านและครอบครัวใช่ไหมแม่หมอก็เลยมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้อิสระซึ่งกันและกันและคอยช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะรวมถึงยังต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเราคุยกันไปเรื่อยๆเขาอาจจะพาไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเพราะอะไรเพราะว่า ธนูกับมิถุนเนาะธนูเนี่ยแล้วก็คู่ครองคุณเขาเนี่ยเขาจะคู่ครองคุณเขามักจะสัมพันธ์กับครอบครัวตัวเอง นะคะดาวประจำตัวเขากับดาวพันธุคือดาวเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปไหนครอบครัวไปด้วย <laughs> get feel ไหมคือจะแบบจะมี energy แบบว่าอาจจะเป็นคน ด้วยความที่คุณทั้งคู่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นราศีปลายธาตุอะค่ะอ่าเป็นราศีธาตุอะ มันจะเหมือนมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าการจะประสบความสำเร็จหรือการที่คุณจะได้รับอะไรความโชคดีต่างๆเนี่ย ดาวอื่นเขาจะช่วยประคองพวกคุณขึ้นมานั่นก็คือเหตุผลนะคะที่มันจะมีดาวหลายดวงที่เป็นนรเกณฑ์ให้กับคุณนึกออกไหมคะ แต่ทีนี้เราเลยมองว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ถ้าสมมติเขาเข้ามานะแล้วเขาทำงานในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงเดือนนี้มันมีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนแปลงในด้านของหน้าที่การงานรวมถึงเมื่อเขาเข้ามาเขาก็จะมา support เราเบื้องหลังนะคะหรืออาจจะ support ออกหน้านี่แหละนะคะแต่มันก็จะต้องมีอะไรที่ว่าเราต้องแบบไปเจอกับ เออผ่านด่านอะเขาจะพาเราไปเจอพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนึกไหมไปครอบไปเจอครอบครัวเขา <laughs> ไปเจอพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ <laughs> นะคะ ประมาณนี้ มันยังเป็น energy ที่ว่า support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเรามองนะว่ามันค่อนข้างดีนะคะ ในตำแหน่งนี้ดีมากนะคะในตำแหน่งเดือนนี้ดีนะคะก็หากเพื่อนๆกำลังตามหาคนที่ค่อนข้างน่ารักนะคะแล้วก็เป็นสาย support คอยใน keyword ของคำว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ให้คำปรึกษาที่สามารถที่จะพัฒนา เป็นเพื่อนกันที่สามารถเป็นเอ่อเป็นเพื่อนกันที่สามารถให้คำปรึกษา เป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยสนับสนุนเกื้อกูลให้คำปรึกษาและพัฒนาเป็นความรักได้ความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์ในเดือนนี้นะคะมันมีโอกาสที่เราจะมีการพัฒนาแล้วก็พูดคุยกันนะคะคนโสดสนิทอืมมันค่อนข้างไพ่เหรียญเยอะเนาะก็ดีอะ <laughs> เพราะว่าหลังจากที่ดาวอังคารขยับอะค่ะยี่สิบสามเมษายนเนาะขยับออกไปแล้วนะคะ ดาวการเงินของคุณที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนสหัชชะเนี่ย จะไม่เจอดาวคู่ศัตรูแล้วนะ โล่งแล้วไงประเด็นนึกออกไหมคะ ก็คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวลัคนาราศี ธาตุดินมาแรงนะคะเนาะ เอ่อการพฤษภมังกร ในเมื่อมีความเป็นธาตุดินแล้วก็ชาวมิถุนเนาะนะคะชาวธนูด้วยกันเองค่ะเนี่ยชาวมิถุนชาวธนูด้วยกันเองนะคะแล้วก็ชาวพิจิกเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ เป็นคนมี energy แบบน่ารักน่ารักเนาะน่ารักน่าทนุถนอมนะคะเป็นสาย support คนคนนี้ตอบโจทย์ค่ะ แต่ในลักษณะของ energy มาเป็นดินเนี่ยไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลยเนาะนะคะผสมกลมกลืนพูดคุยกันไปเรื่อยๆปรับ ปรับตัวเข้าหากันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีการพาไปพบผู้หยงผู้ใหญ่ในอนาคตอะไรแบบนี้ <laughs> นะคะเออมันจะต้องแบบผ่านด่านพ่อแม่ฉันอะไรอย่างงี้นึกออกไหม <laughs> เออ อารมณ์ feel นี้น่ะนะคะอ่ะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าพลังงานดาวคำจะเป็นเช่นไร <coughs> ก่อนที่อังคารขยับเอ่อยี่สิบสามใช่ไหมคะเกตจะขยับลงมายี่สิบสองเมษามาเจอกับดาวการเงินของคุณในเรือนสหัชชะเกตกระตุ้นการเงินคิดว่าไงดีสิคะรออะไรนะคะ <laughs> ไอสิ่งที่เรารอคอยนะคะที่ล่าช้าดาวพระเกตก็จะมาช่วยกระตุ้นนะคะว่าเงินเข้ามาค่ะเงินเข้ามาอะไรอย่างนี้เนอะไหมนะคะ เอ่อลองพิมพ์คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะเพื่อนๆช่วยแม่หมอด้วยนะคะยอดวิวตกนะช่วย เอ ไอ ให้เขารู้จักเราหน่อยนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ว่าสถานการณ์ของเราเป็นยังไง มันต้องมีความปังแหละนะ คนใกล้ตัวแม่หมอก็รักธนูเนี่ยปังมากเลยนะคะ ในเรื่องเงินกับงานอะอืมแต่ความรักมันก็ ก็ดีขึ้นนะ เออ ก็ดีขึ้นอยู่นะ <laughs> ก็ได้อยู่นะคะ ก็ได้อยู่ อ่ะ เราไปดูกัน มีไพ่ Hangman ค่ะ มี King of Wands มี The Star มี Seven of Pentacles ค่ะ แล้วก็มีไพ่ห้าไม้เท้า เอ่อ ทีนี้มันจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับความหวังเนาะ Hangman เนี่ย บางครั้งบางคนธนูอาจจะยังมี การยึดติดผูกติดกับบางสิ่งบางอย่างไหม Hangman อาจจะนึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆหรือเปล่า นะคะ ขอขยายหน่อย หรือว่าตัวของคุณกำลังพาตัวเองไปข้างหน้า อยากที่จะพาตัวเองไปข้างหน้า แต่ตัวของตัวเองก็ด้วยความที่ ถ้าไม่ใช่เป็นว่าที่คุณอะมีแบบความรักในอดีตของคุณเนี่ยมันค่อนข้างแบบเป็นรักแท้ หรือแบบคุณรักมากจนกระทั่งว่าคุณกลายเป็นโสดแต่คุณก็ยังนึกถึงเขาอยู่อะมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเนี่ยยังเลือกอยู่ก็เป็นไปได้ ถามว่าทำไมคุณถึงยังดูดูอยู่อะไรเงี้ยยังไม่ขยับ หนึ่งมันอาจจะเป็นในเรื่องที่ว่าตัวของคุณอยากพูดอยากคุยไปก่อนก็ได้นะคะ อยากค่อยๆคุย ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยไปเรื่อยๆไพ่ King of Wands คือไพ่ของคนที่โฟกัสไปกับเรื่องของการทำงานนะคะ มองไปข้างหน้า King นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ไม้เท้าคืองาน ถามว่าคุณมีความสุขกับคนที่จะเข้ามาไหม คุณมีความสุข คุณมีความหวังไหม คุณมีความหวัง คุณมอง คุณ คุณเขาเรียกเรามี hopeful อะเรา hopeful เรามีเรามีหวัง แต่ว่าตัวเราอะก็ยังขอคิดก่อนไหมนะ Seven of Pentacles อะนะคะ <laughs> เออ แต่ ทีนี้ ไพ่ห้าไม้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเราในเดือนนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องจัดการนะคะห้าไม้ไม้เท้าคืองานห้าไม้คือปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับลูกน้องบุตรบริวารหรือคนที่ใต้บังคับบัญชาของตัวเรา ลูกจ้างนะคะหรือตัวแม้กระทั่งว่าตัวเนื้องานเองเนี่ยจะขยับ ให้เราต้องเข้าไปแก้ปัญหามากขึ้น เอ่อ ดาวพระศุกร์ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะคะเจ้าเรือนอริและลาภะจะโคจรเข้าเรือนปุตตะมันแปลว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่ตัวของคุณเนี่ยกำลังเริ่มที่จะประมูลงานใหม่ไหมอริลาภะคือการแข่งขันไง อ่าสมมติว่าถ้าคุณอะทำงานที่ต้องไปประมูลประมูลคุณอาจจะเริ่มที่จะไปประมูลงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ก็ได้หรือบางคนอาจจะเริ่มต้น เอ่อลงมือทำธุรกิจใหม่เพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะอ่าหรือบางคนอาจจะจบโปรเจกต์เก่าและเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราต้องแข่งขันกับผู้อื่นนึกออกไหมคะอ่าแต่ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้เขาอ่ะก็ไปเจอกับดาวพฤหัสเนาะตัวเองที่เป็นราชาโชคอยู่รวมถึงดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะคือที่พึ่งหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือชื่อเสียงความสำเร็จของคุณที่เป็นมหาอุดซึ่งสามดวงเนี้ยมันเป็นในเรือนปุตตะเนี่ยมันเป็นเรือนมันเป็นเอ่อคู่แบบดีมากๆ <laughs> คู่ทรัพย์คู่โชคคู่มิตรกัน มันเลยทำให้ตัวของคุณอ่ะอาจจะยังแบบยังต้องเข้าไปจัดการกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจอยู่ก็เป็นไปได้ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หลัง สามสิบ เมษายนดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะเริ่มขยับเข้าสู่เรือนอริแล้วนะคะ เอ่อ ออกจากเรือนปุตตะแล้วนะ เราเริ่มต้นไปแล้วไง แต่ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าไปพัฒนาค่ะ เรือนอริเนี่ย ในภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเป็นไพ่ทะไพ่ Oracle เขาจะเรียกว่า sustainability คือการ ทำนุบำรุงคงให้มันคงอยู่ใช่ไหม เช่นสิ่งที่เราก่อร่างสร้างไปมันจะเป็น process ที่เราจะต้องทำนุบำรุงให้มันคงอยู่ ไพ่ห้าไม้เลยขึ้นไง นะคะ ว่าเราจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาในปีนี้ ไปอีกจนถึงประมาณปีหกแปดนะคะ พฤษภาปีหกแปด พฤหัสเข้าเรือนอริปีหนึ่งนั่นแปลว่าสิคุณอ่ะจะไปคุณอ่ะจะเข้าไปโฟกัสกับเรื่องของงานมากขึ้น การแก้ไขปัญหามากขึ้น ธุรกิจที่คุณทำมากขึ้น ในเรื่องของความสัมพันธ์ละเมื่อ สามสิบ เมษายนนะคะ ดาวประจำตัวคุณก็จะโยกกับดาวคู่ครองคนรักของคุณในเรือนพันธุ นั่นก็แปลว่าอะไร อ่า โอเค ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะยังแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แม่หมอมองแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาจจะคุยคุย มันเหมือน เราเรามองว่าคุณอาจจะยุ่ง นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นอันดับแรกที่คุณจะโฟกัสในปีนี้หลัง สามสิบ เมษายนคือเรื่องงานเป็นอันดับแรกนะคะอ่าเรื่องงานเรื่องของการเดินทางนะคะ ส่วนเรื่องของหัวใจเนี่ยคืออันดับที่สอง อ่านะคะ ในการในมันจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าเฮ้ยคุยกันเราก็คุยกันไปเรื่อยๆ สมมุติถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาก็ยังแบบเออยังเป็นที่ปรึกษาคุยสนับสนุนเราไปเราก็คุยกันไปเรื่อยๆนึกภาพออกไหมคะอ่านะคะทีนี้ในตำแหน่งนี้ดาวโยกถึงกันเนาะแม่หมอก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะได้ partner keyword มีโอกาสที่จะได้ partner partner ในทางธุรกิจ นะคะที่จะสาที่ถ้าสามารถผ่านในช่วงเวลาปีนี้ไปไปถึงช่วงปีหน้ามีโอกาสที่จะสละโสดได้สำหรับคนโสดชาวธนูเพราะพฤหัสนะคะดาวประจำตัวคุณพฤษภาปีหน้าจะมาเล็งลัคนาตนเอง นะคะและเป็นอุดมนรเกณฑ์จรด้วยและพฤหัสเล็งลักเนาะ <laughs> ก็เป็นเกณฑ์ที่ว่าเราจะสละโสดได้ด้วยนะคะอันนี้คืออีกหนึ่งเกณฑ์เนาะ อ่าแต่มันมี detail รายละเอียดนะคะแต่เราก็จะมองว่าโอเคเราจะเจอ partner ในปีนี้นะคะที่จะค่อยๆเหมือนคอยศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะประมาณนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะอืม โดยรวมโอเคค่ะนะคะแต่อาจจะยุ่งวุ่นๆนิดนึงนะคะแต่ว่าเงินมันปังอ่ะให้เป็นแม่หมอนะคะคนโสดธนูแม่หมอเอาเงินนะ <laughs> นะคะแล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเขาก็คอย support เราอยู่อะค่ะดาวคู่ก็ค่อนข้างโอเคแต่มันจะมีอีกจังหวะหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูช่วงประมาณที่ดาวคู่ของคุณเนี่ยเขาโคจรมาทับดาวประจำตัวของคุณนะคะอ่าก็คือน่าจะประมาณเดือนสองเดือน สิ้นเดือนพฤษภานู่นน่ะนะคะ น่าจะเป็นช่วงมิถุนายนนะคะ <laughs> อีกจังหวะหนึ่งเนาะ อันนี้เราใบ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 ไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ให้เป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนล่วงหน้า ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ คนโสดสนิทชาวธนูทุกคนเลยนะคะ เงินปังนะคะเจ็ดเหรียญเก็บเกี่ยวเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาโกยได้รีบโกยเลยนะคะ เป็นช่วงโกยเลยพระเกศกระตุ้นเงินให้นะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะคะ เอ่อแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวแม่หมอมีโปรโมชั่นขึ้นให้แล้วนะคะ ที่ด้านบนของหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ